วันนี้เราจะทำแกงส้มชะอมกุ้ง เพราะความรักมันไม่ใช่ใครก็ได้ไง Food Lover สวัสดีครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะซอยกระชายเอาไว้โขลกกับพริกแกงครับผม หลังจากนั้นนะครับ ผมจะเด็ดชะอมครับผม พอผมเด็ดชะอมเสร็จแล้วนะครับ ผมจะตอกไข่ใส่ลงไป ผมจะปรุงรสไข่ชะอมของผมด้วยเกลือสักนิดนึง หลังจากนั้นผมก็ เรามาจัดการกับกุ้งต่อเลยครับผม ผมจะแกะกุ้ง ในขั้นตอนนี้อยากให้ทุกคนระวังด้วยนะครับ เป็นห่วง หลังจากแกะเปลือกกุ้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาผ่าหลังกุ้งกันต่อเลย ผ่าหลังกุ้งเพื่อเอาขี้ออกนะครับ แล้วเราก็ดูหลังกุ้งให้ ถึงขั้นตอนการเตรียมเครื่องแกงกัน อันดับแรกตำกระชาย พอกระชายละเอียดแล้วตามด้วยพริกแกงส้ม แล้วก็กะปินิดนึง หลังจากนั้นผมจะใส่เนื้อกุ้งลงไปครับ ใครมีเนื้อปลาก็ใส่เนื้อปลาได้ เมื่อเตรียมของครบแล้ว เราก็ไปลงมือทำกันเลย อันดับแรกนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันลงไปครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ เราใส่ไข่ชะอมลงไปทอดกันเลย เมื่อไข่ด้านล่างเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆกลับกัน กลับไข่ต้องระวังด้วยนะครับ เป็นห่วง เมื่อไข่ชะอมเราสุกแล้วนะครับ เราจะหั่นใส่จานรอไว้เลย ต่อไปนะครับ ผมจะทำน้ำแกงต่อเลย อันดับแรกผมจะใส่น้ำเปล่าลงไปครับผม ผมจะต้มน้ำเปล่าให้พอเดือดครับ พอน้ำเปล่าเริ่มเดือดแล้วนะครับ ผมก็จะใส่พริกแกงลงไปที่เราโขลกมาสักครู่ พอคนให้เข้ากันเสร็จแล้วนะครับ ผมจะรอให้น้ำแกงเดือดนะครับ หลังจากนั้นผมก็มาเริ่มปรุงรสกันเลย อันดับแรกคือเติมน้ำตาลปี๊บลงไปครับผม ต่อมาก็ใส่น้ำมะขามเปียก อันนี้สามารถปรุงรสตามใจชอบกันได้เลยนะครับ ผมจะรอน้ำแกงเดือดอีกรอบนึง แล้วผมก็จะเติมน้ำปลา เมื่อเราปรุงรสเครื่องแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะใส่เนื้อกุ้งลง พอเนื้อกุ้งของเราเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะปิดเตา แล้วตามด้วยบีบมะนาวลงไป เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ หอมมากๆ กับแกงส้มชะอมกุ้ง เพราะความรักมันไม่ใช่ใครก็ได้ไง Food Lover ขอบคุณครับ